การเดินทางสู่นครหลวงของโลกที่อยู่ภายในจิตใจคน นครที่พรั่งพร้อมไปด้วยความสุขสนุกสนาน แต่แอบแฝงภัยพิบัติอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อจิตใจคนถูกความชั่วร้ายครอบงำ มีเพียงแสงสว่างแห่งความดีเท่านั้น ที่ปกป้องนครแห่งนี้ได้ เมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร
ตอนที่ 1 จิตตนคร นครหลวงของโลก
เย้เย้เย้ดีใจจังเลยจะได้เจอคุณปู่แล้ว
<laughs> ดีใจที่จะได้เจอคุณปู่ หรือดีใจที่จะได้ไปเล่นบ้านคุณปู่กันแน่จ๊ะ สงสัยจะอย่างหลังนะครับคุณแม่
แหม ก็คุณปู่ใจดีชอบอ่านหนังสือให้ฟังนี่คะเตยชอบฟังคุณปู่อ่านหนังสือค่ะ
จ้า
คุณปู่คุณปู่คะเตยมาแล้วค่ะ
เต้ยก็มาแล้วครับ
มาแล้วเหรอหลานปู
เย้เย้
เย่
่
เย้
เย่เย่เย่
เบาๆหน่อยปู่จะหายใจไม่ออกแล้วนี่หลานโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ไม่เจอคุณปู่ตั้งนานน่ะแต่คุณปู่ยังดูแข็งแรงเหมือนเดิมเลยนะครับ
นั่นสิคะยังมีแรงอ่านหนังสือให้พวกหนูฟังอยู่ใช่ไหมคะคุณปู่คะ
<laughs> แน่นอนสิหลานๆนี่ปิดเทอมกันกี่วันล่ะ
1 เดือนครับคุณปู่
สวัสดีครับคุณพ่อผมฝากเด็กๆด้วยนะครับ
ปิดเทอมทั้งทีอยากให้เด็กๆมาอยู่กับธรรมชาติได้ฟังคำสอนดีๆจากคุณปู่นะคะ
ได้เลยไม่ต้องเป็นห่วงปู่ดีใจที่ได้อยู่กับหลานๆอยู่แล้วขอบคุณมากนะครับคุณพ่อถ้าอย่างนั้นพ่อกับแม่ไปก่อนนะอยู่กับปู่อย่าดื้ออย่าซนละลูก
ครับ
บ๊ายบาย
ไปเราเข้าบ้านกันเถอะหลานๆ
เออ เขาทำอะไรกันน่ะขอเขาเล่นด้วยคนสิ
เล่นยังไงก็ไม่ชนะสักที เห็นทีต้องใช้วิธีประจำซะแล้ว เฮ้ย นั่นตัวอะไรอะ
ฮะไหนไหนมีอะไรเหรอไหนอะไหนอะ
นี่แน่จิกซะเลย <laughs> อุ๊ย ระวังนะมาโนดตรงนั้นมีรังมดแดง
ทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
อ้าวเตยวิ่งสนไปถึงโน่นเลยเหรอเนี่ยแล้วนั่นเด็กๆที่ไหนครับคุณปู่
อ๋อเป็นเด็กๆในหมู่บ้านนี่แหละมาทำงานพิเศษเก็บลูกมะม่วงให้ลุงกำนันน่ะบางคนก็ทำงานบางคนก็เล่นโน่นเล่นนี่ไปเรื่อย
เอ๊ะเมื่อกี้ว่าจะเดินตอนไหนนะเฮ้ยเฮ้ยเจ้าจิ๊กนายอับจิ๊กมาตัวหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
อะไรอะไรเปล่าซะหน่อย รีบเดินเขาสิ
อ๋อ ก็มันคิดไม่ออกนี่นะว่าจะตัวไหนเฮ้
โอ้
ย
ตุ้มตุ้ยขี้โมโหทำกระดานพังเลย
หน่อยคนหน่อยนั่นแหละที่จิกมาไปตัวนึงนะมานี่มาให้คนตัวซะดีๆมา
ไม่มีทาง
หยุดนะอย่าหนีสิเฮ้ยอย่าวิ่งเร็วสิเหนื่อยนะเฮ้ยรอด้วยนี่หยุดนะ
เก่งจริงก็ตามให้ทันสิ <laughs> จ้าก็จับไม่ได้
คุณปู่คุณปู่คุณปู่พวกหนูนอนไม่หลับเลยล่ะค่ะ
อ้าวเห็นวิ่งเต้นหย้อยๆเมื่อกลางวันนึกว่าจะเหนื่อยจนหลับไปแล้วซะอีก
สงสัยเป็นเพราะยังไม่ได้ฟังคุณปู่อ่านหนังสือให้ฟังนะครับ
งั้นมาฟังปู่อ่านหนังสือกันดีกว่า เดี๋ยวปู่ขอหยิบหนังสือก่อนนะเอาเล่มไหนดีนะเล่มนี้ก็แล้วกันชื่อหนังสือว่าจิตตนคร
จิตตนครเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับคุณปู่
เป็นเรื่องของการต่อสู้กันระหว่างความดีกับความชั่วภายในนครแห่งหนึ่งหลานลองนึกถึงสงครามที่มีการรบรากันระหว่างขุนพลผู้ยิ่งใหญ่สองฝ่ายดูสิ
โอ้โห ขุนพลผู้ยิ่งใหญ่
เอ๊ะหรือว่ามีดาบวิเศษเรืองแสงได้เอามาฟันกันนะครับ
ทูลฝ่าพระบาทขณะนี้กองทัพฝ่ายมารได้รวบรวมทัพใหญ่เข้ามาประชิดเมืองแล้วพะยะค่ะ
จัดกองทัพออกไปปกป้องเมืองไว้โดยเร็ว
พะยะค่ะ จัดกำลังทัพบกทัพอากาศออกไปเดี๋ยวนี้
<laughs> เมืองของเจ้าจะต้องราบเป็นหน้ากลองด้วยกองทัพอันยิ่งใหญ่ของข้า <laughs> พวกเรารักษาเมืองไว้ให้ได้ ลุยเข้าไปบดขยี้มันอย่าให้เหลือ <laughs> ลุยเข้าไปบดขยี้มันอย่าให้เหลือ
พวกเราต้องรักษาเมืองไว้ให้ได้พวกเราบุกแบ่งกำลังออกเป็น3ฝ่ายแยกกันโจมตีเฮ้ยพวกเราบุก
ไปพวกเรา ลุยบุกเข้าไปบุกเข้าไปลุยไปข้างหน้าเราต้องรักษาเมืองของเราให้ได้
ยาพลังลูกไฟสลายความชั่ว สมุนเปรตของข้าจัดการมันอย่าให้เสียชื่อกองทัพพญามารฝันไปเถอะข้าจะจัดการเจ้าเอง ว้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ว้า
เฮ้ยตายซะเถอะพวกเจ้าต้องเจอพลังของข้า
ถ้างั้นพวกเราฟังเรื่องนี้แหละครับคุณปู่
เอ๊ะว่าแต่เป็นหนังสือของใครเหรอคะคุณปู่
หนังสือเล่มนี้น่ะเป็นพระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งได้ทรงนิพนธ์ไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2513 แม้เวลาจะผ่านล่วงเลยมานาน แต่พระนิพนธ์ชิ้นนี้ยังคงเข้ากันได้กับทุกยุคทุกสมัย
สาธุสาธุ
ชักจะตื่นเต้นขึ้นแล้วล่ะสิ
เอาละตั้งใจฟังนะหลานเรามาเริ่มที่ผังเมืองกันก่อน
ปลาทูจะปลาทู
เอาปลาทูสองเข่งจ้า
ผลไม้จ้า
ปู่อยากให้หลานลองนึกภาพเมืองโบราณสักเมืองหนึ่ง เมืองนี้ล้อมรอบด้วยป้อมปราการ มีประตู6ประตูมีถนนสายหลัก4สายมาบรรจบกันที่ใจกลางเมืองถนนทั้ง4สายนี้ยังมีถนนเส้นเล็กๆแตกแขนงออกไปอีกเป็นจำนวนมากเป็นเส้นทางคมนาคมขนส่งอาหารของชาวเมืองไกลออกไปมีภูเขาลูกใหญ่อยู่รายรอบ
โอ้โห
ว้าว
เป็นเมืองที่ใหญ่โตน่าดูเลยนะครับคุณปู่
ใช่แล้วละจิตตนคร
พ่อรีบไปกันเถอะเดี๋ยวไม่ทัน
เป็นเมืองที่พร้อมพรั่งด้วยผู้คนและสิ่งต่างๆมากมายเป็นเมืองที่ทันสมัยมาก
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
ว้าว
ถนนสี่แพร่งนี้นอกจากจะมาประกอบกันเป็นจิตตนครแล้วยังเป็นที่มาของภัยแห่งจิตตนครอีกด้วยนะ
เอ๊ะภัยแห่งจิตตนครเป็นยังไงครับคุณปู่
หลานก็ลองนึกถึงถนนหนทางตามบ้านเมืองนะ ถ้าหากว่าประชาชนใช้หนทางสัญจรเพียงอย่างเดียวโดยไม่สนใจดูแลถนนก็จะทรุดโทรมลงเรื่อยๆเกิดความเสียหายไปตามลำดับ บางครั้งก็เกิดภัยธรรมชาติเช่นพายุหมุนไฟไหม้น้ำท่วมนี่เรียกว่าภัยพยาธิ แล้วยังมีภัยชรากับภัยมรณะอีกด้วย
แต่ว่าภัยพยาธิกับภัยชราคงจะค่อยๆเกิดขึ้นใช่ไหมคะคุณปู่
ใช่แล้วหลานทุกๆอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปเว้นแต่ภัยมรณะที่คนประมาทว่าไกลตัวแต่ที่จริงแล้วจะเกิดขึ้นเมื่อไรก็ได้นะหลาน
โอ
โอ้
้
อ้าวมาต่อกันที่โรงงานต่างๆภายในจิตตนครกันนะหลานๆปู่จะยกตัวอย่างให้ฟังเช่นโรงงานปัปผาสะหรือว่าโรงงานปอดนั่นเอง
ฮะ โรงงานปอดเหรอคะ
ปอดอยู่ตรงไหนรู้ไหมน้องเตย
เอ๊ะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ ตรงที่หายใจเข้าไปอ่ะ
นั่นแหละหลานนอกจากโรงงานปอดก็ยังมีโรงงานหัวใจ โรงงานไต ตับ ม้ามโอ้เยอะแยะไปหมดเลยละ
ว้าวนี่เรากลายเป็นเจ้าเมืองจิตตนครตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อย่างนี้ต้องไปสำรวจเมืองสักหน่อยแล้ว
นั่นไงโรงงานหัวใจ
อ้าวสายพานสีแดงรับเลือดใหม่จากโรงงานปอดเรียบร้อยดีนะพวกเราเรียบร้อยจ้า
สายพานสีดำก็กำลังจะส่งเลือดเก่าไปที่ปอด
เฮ้ยเล่เฮ้ย
ว้า วขยันกันดีจังเลยโอ้้ท่านเจ้าเมืองมาสวัสดีครับท่านเจ้าเมือง
โอ ท่านเจ้าเมืองมาสวัสดีครับท่านเจ้าเมือง
สวัสดีจ้าทุกคน ลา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  อะชุอะชุเอ้ยสนุกจังเลยดีดาดีดาดีดา วิ่งเล่นจนเหนื่อยเลยค่ะ
นั่นนะสิแถมโรงงานพวกนี้นะต่างก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ไม่มีวันหยุดเลยทีเดียวนะหลานๆแต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่สำคัญเท่าจุดศูนย์กลางอยู่ในวังใจกลางเมืองซึ่งดูแลโดยผู้ปกครองคนหนึ่ง
โอ้โห
คนคนนั้นก็คือ เจ้าเมืองจิตตนคร
เจ้าเมืองจิตตนคร
เจ้าเมืองจิตตนค ร
ใช่แล้วยังมีสิ่งหนึ่งที่น่าทึ่งในเมืองจิตตนครอีกอย่างนั่นก็คือระบบการสื่อสารภายในจิตตนคร
ระบบการสื่อสารเป็นยังไงเหรอครับ
ก็คล้ายๆกับโลกเราตอนนี้นี่ละมีการสื่อสารกันได้หลายทางระบบการสื่อสารของเมืองแบ่งออกเป็นสองชั้น มาดูระบบการสื่อสารชั้นนอกก่อนนะหลานๆมีระบบตาเมืองมีหน้าที่เป็นดวงตาสำหรับดูสิ่งต่างๆคล้ายเป็นเครื่องโทรทัศน์ มีระบบหูเมืองสำหรับฟังเสียงต่างๆคล้ายกับเครื่องวิทยุมีระบบจมูกเมืองมีหน้าที่สำหรับดมกลิ่นต่างๆมีระบบลิ้นเมืองสำหรับลิ้มรสต่างๆมีระบบกายเมืองสำหรับรับสิ่งต่างๆที่มาสัมผัสถูก
โอ้โหเหมือนร่างกายของคนเราเลยนะครับคุณปู่
ถูกต้องแล้ว แน่นอนว่าแต่ละประตูเมืองอยู่คนละที่กันจึงต้องมีระบบชั้นในอยู่อีกชั้นหนึ่งไว้เชื่อมโยงระบบทั้งห้าเข้าไว้ด้วยกัน มีมโนเป็นหัวหน้าควบคุม
กลิ่นดอกไม้อะไรนะ
อุ๊ยนั่นนกบินมาเต็มเลยใครตีระฆังเนี่ยเสียงดังจัง
หอมหอม โดนัทนี่หวานอร่อยจัง
วันนี้อากาศร้อนจังเลยเฮ้อ
โอ้ยอะไรกันเยอะแยะเลยเนี่ยข้อมูลเข้ามาพร้อมๆกันหลายทางเหลือเกินข้าต้องเอาไปรายงานท่านเจ้าเมืองซะแล้วมโนมโน ท่านเจ้าเมืองท่านเจ้าเมืองข้าพระองค์ขอนำการสื่อสารที่ได้รับมาทูลท่านเจ้าเมืองพะยะค่ะมโนมโน
อ้าวเจ้ามาแล้วหรือมโนมีอะไรมารายงานว่ามาสิ
เมื่อครู่นี้ตาได้เห็นฝูงนกหูได้ยินเสียงระฆังจมูกได้กลิ่นดอกไม้ลิ้นได้รับรสหวานของโดนัทร่างกายรับรู้ถึงความร้อนของอากาศพะยะค่ะมโนมโน
ดีมากมโนขอบใจที่มารายงานข้า
พะยะค่ะ
การสื่อสารของมโนมาถึงเจ้าเมืองนั้นรวดเร็วมาก
รวดเร็วขนาดไหนครับคุณปู่
ก็รวดเร็วขนาดที่ว่าความเร็วของเงานกที่ลงมาจับกิ่งไม้คือพอนกบินมาจับกิ่งไม้ปุ๊บเงาก็ปรากฏทันที การสื่อสารจากเมืองชั้นนอกเข้ามาสู่ชั้นในจนมโนเข้าไปรายงานแก่เจ้าเมืองก็ไหวอย่างนั้นเลยล่ะหลาน แล้วรายงานทุกอย่างอย่างไม่มีปิดบังด้วย
โอ้โห ไวและเยอะขนาดนั้นแล้วมโนไม่เหนื่อยแย่เหรอคะคุณปู่
ต้องเหนื่อยกว่าใครเลยล่ะมโนมโนเจ้าอยู่ไหน
อปะจะเฮ้ย โอ้ยกำลังฝันหวานอยู่เชียวนี่มันดึกดื่นแล้วนะพะยะค่ะ
นี่มันเวลาฝันของเราเจ้าก็ต้องมาทำหน้าที่ด้วยสิ
พะยะค่ะ
เฮ้ยอย่างนี้มโนก็ไม่ได้พักกันพอดี
ใช่แล้วการที่เจ้าเมืองมีมโนคอยรับรู้เรื่องราวสารพัดอย่าง ก็เหมือนใช้แปรงจุ่มสี มีหลากหลายสีปะปนกันไป การที่ใช้แปรงสีเดิมจุ่มสีซ้ำไปซ้ำมาก็ย่อมทำให้สีบางสีถูกอีกสีหนึ่งบดบัง การรับรู้ก็เรรวนปรวนแปรเราถึงต้องฝึกทำใจให้สงบเพื่อแยกแยะข่าวสารต่างๆให้รอบ